Oh baby, oh yeah, oh no, oh baby baby.
ทุกครั้งก็ไม่เคยสนใจ
มองที่ไรก็ไม่เคยน่ารัก
เจอกันทุกทีมีแต่วาก
มองยังไงก็ไม่เคยเข้าตา อยู่ดีๆก็มาแปลก
แรกๆก็ไม่เคยจะคิดถึงเธอ
อยู่ดีๆก็มาเพ้อนี่ฉันมันเป็นอะไร คิดแล้วยังแปลกใจอยู่ไม่หาย ไม่เข้าใจเหตุใดไม่รู้ตัว
ชักกลัวกลัวจะไปหลงรักเธอ
เพลอเพลอก็แอบมองเพลอเพลอก็อยากเจอ
ไม่รู้ทำไม
ลิ้นกับฟันใกล้กันจนมากไป
ไม่ค่อยดีห่างใจยังทันไหม คิดแล้วในใจกลัวจะเพ้อรักเธอไปสักวัน ทุกครั้งได้แต่คอยเถียงกัน
เจอกันที่ไม่มีคำหวานหวาน
ไม่เคยคิดว่าความผูกพัน มันจะทำให้ฉันต้องเพ้อใจ
อยู่ดีๆก็มาแปลก
แรกๆก็ไม่ค่อยจะคิดถึงเธอ
อยู่ดีๆก็มาเพ้อนี่ฉันมันเป็นอะไร คิดแล้วยังแปลกใจอยู่ไม่หาย ไม่เข้าใจเหตุใดไม่รู้ตัว
ชักกลัวกลัวจะไปหลงรักเธอ
เพลอเพลอก็แอบมองเพลอเพลอก็อยากเจอ
ไม่รู้ทำไม
ลิ้นกับฟันใกล้กันจนมากไป
ไม่ค่อยดีห่างใจยังทันไหม คิดแล้วในใจกลัวจะเพ้อรักเธอไปสักวัน คิดแล้วในใจกลัวจะเพ้อรักเธอไป สักวัน
Baby baby.
นี่ตกลงปู่
ฉันถึงจะให้แกมาพบได้
ผมนึกว่าปู่จะคิดได้แล้วซะอีก
แกน่ะควรจะคิดได้ เลิกเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางสักที คิดถึงคนอื่นเขาบ้าง
แล้วที่ปู่ทำกับผมอ่ะ ปู่ปลดผมจากผู้ช่วยประธานบริษัทมาเป็นเด็กฝึกงาน ปู่ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไงครับ ผมเป็นหลานปู่นะ
ก็แกยังไม่พร้อมไง แกยังไม่พร้อมที่จะเป็นผู้นำของสัตยาอสังหา
และไอ้การที่ถ่อไปซื้อดอกเบญจมาศสีเหลืองให้ปู่ มันทำให้ผมเป็นผู้นำสัตยาสังหาได้ตรงไหนไม่ทราบ
ไม่ต้องถาม นี่เป็นคำสั่ง ถ้าเรื่องแค่นี้แกทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้า
ก็ได้ครับ ท่านประธานบริษัท
คุณหนูคะคุณหนู คุณหนูคะ
ผมไม่เข้าใจอะมนุเก๋แค่ดอกเบญจมาศสีเหลืองที่ไหนก็มี ทำไมไม่ให้ใครไปซื้อตามตลาดหรือโทรสั่งเอาก็ได้
คุณหนูคะ คุณหนูไปที่ไร่อุ่นรักให้คุณท่านหน่อยเถอะนะคะ เอาใจคุณท่านเนี่ย ดอกเบญจมาศสีเหลืองเนี่ยหมายถึงความโชคดี คุณท่านอาจจะหาคนใหม่ก็ได้ และคุณหนูของป้าก็อาจจะได้เจออะไรดีๆที่นั่นด้วยได้นะคะ นะคะ
อืมติ้ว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 เลย